โอเคนะจ๊ะ อะไร ถ่ายทอดสดนะจ๊ะก็ ขอโทษทีนะถ่ายทอดสดเขาเพิ่งมาบอกผมเนี่ยโอเคนะจ๊ะ ก็ต้องไปดูไอ้ที่ท่านบอกว่าเอ๊ะมีผู้อำนาจสั่งรถตู้เข้ามาใครผู้อำนาจตรงที่ว่าใครมันกล้าสั่งมาเลยผมปลดมันเดี๋ยวนี้ เอามาเลย จะส่งรับมาก็ได้จะชื่อใครอะไรมาผมสอบให้หมดแล้วผมก็ดูในโซเชียลก็มีส่งชื่อมาผมกำลังสอบอยู่หลายคนอยู่กัน นะ ท้องถิ่นท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านพวกนี้ ทั้งหมดอะ โอเคไหมพอใจไหม พอใจไหมจ๊ะ ข้อมาเธอต้องระวังตัวเองนะ ย้ำคนที่ไปไหนเวลาเธอไปพื้นที่ที่มีคนเยอะๆเธอไปเจอนักข่าวเธอใส่หน้ากากมาซะก่อนแล้วเธอถามว่าคุณทำไมคุณไม่ใส่หน้ากากล่ะ ช่วยฉันอย่างนี้ได้ไหม เออเนาะ แล้วใครที่รู้ว่าไปพื้นที่ความเสี่ยง ถ้าไม่ต้องการจะเป็นภาระกับใครมากสุดก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละ14 วัน ทางการแพทย์เขาบอกมันก็จะดีขึ้นแต่ถ้ายังไม่ดีตรงนี้หาหมอ รักษาได้หมดอะไม่มีตายเลยไอ้ตายตอนแรกเพราะมันยัง อะไรยาเยอะก็ยังไม่พร้อมไม่มีวันนี้ยาก็พร้อม ไม่ได้หวังให้ใครตายเขายืนยันว่าถ้ารักษาทันเวลาให้ยาพาอะไรนะ พาริลาเวียใช่ไหมหายหมดอะ แล้วทุกคนหลายคนก็ไม่ต้องใช้ยาก็หายเพราะภูมิต้านทานมันจะเกิดขึ้นมาเองโดยเฉพาะคนที่แข็งแรงใช่ไหมมันก็เสี่ยงกับเด็กคนชราสูงวัยแล้วอะไรผู้ที่มีโรคประจำตัว อันนี้ความเสี่ยงสูงเรื่องวัคซีนก็กำลังพัฒนาการอยู่อันนี้กำลังติดตามอยู่ของต่างประเทศก็มีข่าวหลายประเทศก็ฉีดอยู่ก็ตามมาฉีดแล้วเกิดอะไรขึ้นเราไปตามดูที่เราต้องเขาเรียกอะไรมีมาตรการที่อะไร ตรวจสอบให้เกิดความชัดเจนมันไม่ได้หรอกนะ ก็เขาฉีดก็ฉีดเราต้องพร้อมจะฉีดเมื่อไหร่เขาว่ากันมาเมื่อปลอดภัยไม่มีเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ผลข้างเคียงถามหมอ โอเคนะจ๊ะ อะไร ถ่ายทอดสดนะจ๊ะก็ ขอโทษทีนะถ่ายทอดสดเขาเพิ่งมาบอกผมเนี่ย นะ ผมก็อยากจะดูเดือดผมนึกจะพูดกับสื่ออย่างเดียว นะวันนี้ก็ถ่ายทอดสดก็เรียนกลับเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับผมไม่อยากให้ทุกคนตื่นตระหนก เราเคยตื่นตระหนกมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเริ่มมีการแพร่ระบาดใช่ไหมเราก็สามารถทำทุกอย่างให้มันคลามดาวลงให้มันสงบลงได้ระดับที่น่าพอใจวันนี้เมื่อมันเกิดมาอีกตราบใดที่โลกยังแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้วัคซีนยังไม่มีมันก็อาจจะมีโอกาสที่เกิดขึ้นอีกนั่นแหละแต่เมื่อเกิดแล้วความพร้อมของเราพร้อมไหมล่ะใช่ไหมแพทย์พยาบาลหมอระบบการคัดกรองครบไหมครบ พร้อมนะรองรับได้ต่อมาก็ดูว่าเมื่อวัคซีนมาแล้วจะทำไงแต่ตรงนี้เราต้องอยู่กับโควิดไประยะหนึ่งก่อนใช่ไหมล่ะเราต้องมาประคองตัวให้ไปให้ได้รัฐบาลก็จะไปดูแลตรงนี้นะครับ นะ เพราะว่าเราต้องดูแลเรื่องเศรษฐกิจด้วยไงนะปัญหามาตรงนี้หลายคนก็จะรอว่าผมจะล็อกดาวน์ทั้งประเทศหรือเปล่าเราก็ต้องดูความ เขาเรียกอะไรความรุนแรงของพื้นที่ของกิจกรรมที่เกิดขึ้นใช่ไหมจ๊ะ นะคนไทยทั้งประเทศนะลุงตู่ห่วงใยนะจ๊ะ ห่วงใยทุกคนนะ รักทุกคน เป็นห่วงทุกคนในทุกๆเรื่อง เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะจะต้องดำเนินการเพื่อพี่น้องคนไทยทั้ง70 ล้านคนโดยประมาณโอเคนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ไปดูว่าการพื้นที่ไหนที่มีความจะต้องใช้มาตรการสูงสุดนะที่เช่นที่สมุทรสาครแต่ไม่ได้หมายความว่าแหมถูกรังเกียจทั้งจังหวัดนี้มันก็ไม่ดีนะ มันมีที่มันปลอดภัยก็มีไม่ใช่เหรอใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะไปบอกว่าสีแดงแล้วเปื้อนทั้งจังหวัดเลยมันก็เป็นมันบางอำเภอบางตำบลมีเสียงมากเสียงน้อยเสียงสูงไปว่ามานั่นหน่วยระดับพื้นที่เขาจะทำโอเคไหมจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะสวัสดีขอให้มีความสุขแล้วกัน เรื่องกิจการปีใหม่เขามีมาตรการอยู่จะจัดได้จัดไม่ได้งานสาธารณะจัดได้ไหม งานกลุ่มเล็กจัดได้ไหมงานครอบครัวจัดได้ไหมไปดูต้องรู้ที่มาของคนมาร่วมงานจัดได้ โอเคนะ thank you.